ทำสวยเร็ว สวยๆเลยนะลูก เก่งมากเลยอ่ะ ไม่กี่เร็วสิลูก
8แล้วก็9 10
5 บวก 5เป็น 10
เออเร็ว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 สวยแล้ว
เขียน 1หรือเขียน0อ่ะ
ใส่ตัวหลัง10ตัวหลังคือ0ใส่ตัวหลังเตะ1ขึ้นไปข้างบน ต้นหอมเร็ว
3บวก 3เป็น 6
8แล้วก็9 10
6 3บวก 3เป็น 6
เร็วสิคะทำให้เสร็จลูก
เสร็จแล้ว
ทั้งหน้าลูก ครูบอกไงทำอะไรทำให้เสร็จเนเน่จะทำเสร็จหน้าแล้วเห็นไหมลูก
0บวก 0 ได้
เร็วต่อเลยอีกแถวนึง ไม่กี่เร็ว วางลงวาง
3บวก
ตัวหลังบวกตัวหลังได้ตัวหลังลูกหลักหน่วยบวกหลักหน่วยหลักสิบบวกหลัก
8 แล้วก็ 9 10 10
สิบเร็วด่วน
5บวก 0 ได้
8 แล้วก็9 10
5บวก 6 6บวก 7
ไม่เร็ว
8แล้วก็ 9 10
0 บวก 5 ได้ 5
เร็ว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 
0 บวก 5 ได้ 5 5บวก 4 เอา 5เอา 4ไว้ในใจชูเอา5ไว้ในใจชูมา4
8 แล้วก็ 9 10 10
6 7 8 9
8 แล้วก็ 9 10 13
7บวก 5 บวก 0ได้
8 แล้ว
5เอา 8ไว้ในใจชูขึ้นมา 7
8 แล้วก็ 9 10